หากพูดถึงพระมหากษัตริย์อยุธยาที่มีพระชนมายุน้อยไม่ถึง10ปีหรือ10พรรษาก็จะมีอยู่ด้วยกัน2พระองค์ค่ะและทั้งสองพระองค์นั้นล้วนแล้วแต่มีจุดจบเพราะถูกยึดอำนาจในเกมการเมืองการปกครองที่รุนแรงและวุ่นวายในกรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้นโดยกษัตริย์พระองค์แรกที่แอดมินจะพูดถึงนั้นขณะที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ทรงมีพระชนมายุเพียงแค่5พรรษาเท่านั้นค่ะซึ่งพระองค์มีพระนามว่าสมเด็จพระรัษฎาธิราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่12ของกรุงศรีอยุธยาพระองค์น่าจะเป็นที่รู้จักของท่านผู้ชมบางส่วนแล้วซึ่งได้ปรากฏบทบาทในภาพยนตร์สุริโยไทยซึ่งเป็นพระราชโอรสครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4หรือสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูลซึ่งรับบทโดยคุณสุเชาว์พงษ์วิไลที่พระองค์เสด็จสวรรคตด้วยพระโรคไข้ทรพิษทำให้พระราชโอรสที่มีพระชนมายุเพียงแค่5พรรษาขึ้นมาครองราชสมบัติสืบต่อนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานกันว่าการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ได้รับการสนับสนุนจากบรรดาขุนนางซึ่งคาดการณ์กันว่าพระรัษฎาธิราชนั้นมีพระราชมารดาเป็นลูกของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในอยุธยาค่ะแต่อย่างไรก็ดีค่ะพระองค์ทรงครองราชย์ได้เพียงแค่5เดือนเท่านั้นก็ถูกญาติวงศ์ของพระองค์ที่ทรงมีพระนามว่าพระไชยราชายึดอำนาจกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวถึงบทบาทของพระไชยราชาว่าพระองค์น่าจะทรงเป็นพระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาโดยบทบาทที่พระองค์มีอำนาจขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลกแต่ทว่าก็ยังไม่มีบันทึกฉบับใดค่ะที่เขียนชี้แจงความสัมพันธ์ที่แน่ชัดระหว่างสมเด็จพระรัษฎาธิราชกับพระไชยราชาว่าเป็นอะไรกันแน่ระหว่างเป็นพี่น้องต่างพระมารดาหรือว่าเป็นอาหลานกันแต่อย่างไรก็ดีค่ะด้วยการเมืองในอยุธยายุคนั้นเริ่มเกิดความวุ่นวายประกอบกับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาทรงมีพระชนมายุน้อยและยังต้องอาศัยผู้สำเร็จราชการซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดเพราะบันทึกไม่ได้เขียนระบุเอาไว้ค่ะแต่จากการสันนิษฐานเชื่อว่าน่าจะเป็นญาติฝ่ายพระราชมารดาหรือพระราชมารดาของพระองค์เป็นผู้ว่าราชการแทนกษัตริย์พระองค์น้อยเหตุนี้การต่อต้านยึดอำนาจของพระไชยราชาจึงเป็นไปได้ยากจึงทำให้ในปีพุทธศักราช 2077 หลังจากที่พระมหากษัตริย์พระองค์น้อยครองราชย์ได้เพียง5เดือนก็ถูกยึดอำนาจและนำไปสำเร็จโทษตามพระราชประเพณีจากนั้นพระไชยราชาก็ขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระไชยราชาธิราชค่ะต่อมากษัตริย์พระองค์น้อยอีกพระองค์ที่ได้ขึ้นครองราชย์ตอนพระชนมายุแค่9พรรษาเท่านั้นพระองค์ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระอาทิตยวงศ์และถือเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์สุโขทัยค่ะพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ก็เพราะว่าพระเชษฐาหรือพี่ชายของพระองค์ที่เป็นพระมหากษัตริย์มีนามว่าสมเด็จพระเชษฐาธิราชถูกขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีนามว่าเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ซึ่งเป็นพระญาติสามัญชนยึดอำนาจและถูกนำไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา จากนั้นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์และเหล่าขุนนางก็อัญเชิญพระอาทิตยวงศ์พระอนุชาของกษัตริย์ผู้ถูกยึดอำนาจขึ้นครองราชสมบัติในครั้งนั้นตามพงศาวดารไทยพระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียงแค่9 พรรษาท่ามกลางบ้านเมืองที่วุ่นวายและขุนนางเป็นใหญ่กว่ากษัตริย์ในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมได้เล่าถึงความไม่พร้อมของกษัตริย์พระองค์น้อยในการบริหารราชการแผ่นดินว่าพระมหากษัตริย์พระองค์น้อยยังเยาวราชอยู่นักมิได้รู้ที่จะว่าราชการสิ่งใดมีแต่เที่ยวประพาสจับแพะจับแกะเล่นเจ้าพนักงานต้องนำเครื่องทรงและเครื่องเสวยตามไปถวายทุกแห่งกษัตริย์พระองค์น้อยทรงปกครองได้ประมาณ5 เดือนหมู่มุขมนตรีทั้งปวงก็ปรึกษากันว่าพระมหากษัตริย์เป็นดังนี้การแผ่นดินจะเสียไปจำจะยกพระอาทิตยวงศ์ลงเสียจากเศวตฉัตรควรจะเอาราชสมบัติถวายเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เมื่อหมู่มุขมนตรีปรึกษากันดังนั้นแล้วก็ได้นำเครื่องราชกกุธภัณฑ์ซึ่งเป็นของกษัตริย์เข้าไปถวายแก่เจ้าพระยาชั้นผู้ใหญ่เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ญาติสามัญชนของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมบรรดาข้าราชการทั้งปวงก็ทูลวิงวอนขอให้เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เห็นแก่บ้านเมืองจนในที่สุดพระองค์ก็ยอมขึ้นครองราชสมบัติเสนาบดีมนตรีมุขทั้งหลายก็มีความยินดีอัญเชิญเสด็จเข้าประทับในพระราชวังแล้วเสนาพฤฒามาตย์ราชปุโรหิตเหล่าอาจารย์ทั้งหลายพร้อมกันให้พระโหราธิบดีหาฤกษ์ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกในพระที่นั่งมังคลาภิเษกมหาปราสาทโดยพระองค์เมื่อขึ้นครองราชย์นั้นก็ทรงมีพระนามเป็นที่รู้จักในเหล่าขุนนางราษฎรว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองส่วนสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ก็ถูกลดพระยศให้เป็นเพียงพระอาทิตยวงศ์ตามเดิมและทรงพระกรุณาให้อยู่ในพระราชวังกับพระนมพี่เลี้ยงซึ่งตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระองค์ก็ยังไม่ได้ทรงสำเร็จโทษกษัตริย์พระองค์ก่อนเหมือนดังเช่นในอดีตที่เคยผ่านมาค่ะแต่ทว่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ได้ระยะหนึ่งแล้วโดยคราวนั้นสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเสด็จพระราชดำเนินด้วยสนมราชกัลยาออกไปนมัสการจุดเทียนพระวสาถวายพระพุทธปฏิมากรณวัดพระศรีสรรเพชญเสด็จมาหน้าพระวิหารใหญ่ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นพระอาทิตยวงศ์ราชบุตรสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมซึ่งยกออกเสียจากราชสมบัตินั้นขึ้นนั่งห้อยเท้าอยู่บนหลังกำแพงแก้วสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงชี้พระหัตถ์แล้วตรัสว่าอาทิตยวงศ์องอาจมิได้ลงจากกำแพงแก้วให้ต่ำกว่าเราพึงจะให้ลดพระอาทิตยวงศ์ลงจากยศให้ไปปลูกเรือนเสาไม้ไผ่2 ห้อง2 หลังที่วัดท่าทรายให้อาทิตยวงศ์อยู่แล้วให้คนอยู่ด้วย2 คนแต่พอตักน้ำหุงข้าวซึ่งการมีรับสั่งครั้งนี้ค่ะก็เป็นการปลดพระอาทิตยวงศ์เป็นรอบที่2จากเชื้อพระวงศ์กลายเป็นแค่สามัญชนค่ะและเสมือนถูกเนรเทศออกจากพระราชวังให้ไปอยู่ที่หลังวัดท่าทราย แน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้อดีตพระมหากษัตริย์พระองค์น้อยทรงคับแค้นพระทัยเป็นอย่างมากจนทำให้เกิดเหตุการณ์แย่งพระราชบัลลังก์คืนแต่ก็ทำการไม่สำเร็จค่ะเนื่องด้วยพระองค์ไม่มีพระราชอำนาจใดๆเลยมาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นพระมหากษัตริย์เพราะทรงขึ้นครองราชย์ในช่วงที่มีพระชนมายุน้อยและก็อยู่ในราชสมบัติไม่นานจึงมีขุนนางที่จงรักภักดีอยู่จำนวนน้อยที่จะยอมสู้แลกชีวิตเพื่อแย่งราชบัลลังก์คืนให้แก่พระองค์ซึ่งในพงศาวดารไทยได้พูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าปีฉลูนบศกพุทธศักราช 2180 พระอาทิตยวงศ์คบคิดกันกับขุนนางที่ได้รับโทษแล้วถูกถอดจากยศศักดิ์รวมกำลังพลได้200เศษได้บุกเข้ามาในพระราชวังเข้าจู่โจมช่วงเพลาย่ำของรุ่งเปิดประตูไพร่พลตั้ง200เศษก็กรูกันเข้าไปในพระราชวังถึงหน้าพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทก็โห่ร้องอื้ออึงสมเด็จพระเจ้าปราสาททองไม่ทันรู้พระองค์ก็ลงเรือพระที่นั่งลอยอยู่ขนานประจำท่าตรัสให้กรมพระตำรวจไปเร่งขุนนางเข้าไปจับเหล่าร้ายเสนาบดีทั้งปวงรู้ก็พากันคุมไพร่พลเข้าไปไล่รบกับไพร่พลของพวกพระอาทิตยวงศ์แต่กระจัดกระจายฝ่ายทหารสมเด็จพระเจ้าปราสาททองจับตัวพระอาทิตยวงศ์ได้เมื่อเหตุการณ์ควบคุมได้สมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็เสด็จขึ้นพระราชวังสั่งให้พิจารณาโทษพวกกบฏซึ่งคบคิดกับพระอาทิตยวงศ์เอาไปประหารชีวิตเสียณตะแลงแกงสมเด็จพระอาทิตยวงศ์จึงถือเป็นอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาอีกพระองค์หนึ่งที่ถูกประหารชีวิตแบบสามัญชนค่ะเนื่องจากตอนนั้นพระองค์ถูกถอดพระยศให้เป็นเพียงสามัญชนแล้วค่ะและเป็นการสิ้นบทบาททางการเมืองของราชวงศ์สุโขทัยแอดมินเชื่อว่าหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ฟังมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะสงสัยไม่น้อยว่าจะมีกษัตริย์ที่มีอายุน้อยๆพระองค์ใดรอดจากการยึดอำนาจแล้วได้ปกครองอยุธยาอย่างราบรื่นบ้างแอดมินก็ต้องบอกว่ามีอยู่หนึ่งพระองค์ค่ะซึ่งมีพระชนขณะที่ขึ้นครองราชย์เพียงแค่17พรรษานั่นก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถรัชกาลที่8แห่งกรุงศรีอยุธยาซึ่งในยุคนั้นอยุธยายังไม่ได้มีอำนาจมากเท่ากับยุคของสมเด็จพระรัษฎาธิราชและสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ค่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ในยุคของกษัตริย์พระองค์น้อยทั้งสองพระองค์ไม่มีนั่นก็คือการเคารพกฎเกณฑ์ตามประเพณีของเชื้อพระวงศ์ในการสืบราชสมบัติและขุนนางไม่ก้าวล่วงราชวงศ์โดยในยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้นสิทธิธรรมเป็นสิ่งที่ถูกรักษาไว้ได้ประกอบกับเจ้าสามพระยาพระราชบิดาของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงวางรากฐานไว้ให้เป็นอย่างดีในบันทึกเล่าว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถถูกพระราชบิดาแต่งตั้งให้เป็นอุปราชในขณะที่พระชนมายุเพียงแค่7พรรษาเท่านั้นและเมื่อพระชนมายุได้15พรรษาพระราชบิดาได้ส่งพระองค์ไปปกครองเมืองพิษณุโลกค่ะต่อมาเมื่อเจ้าสามพระยาผู้เป็นพระราชบิดาสวรรคตพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยาในช่วงที่พระชนมายุเพียง17พรรษาพระองค์ทรงครองราชย์ตั้งแต่พุทธศักราช 1991 ถึง 2031 รวมระยะเวลาที่ปกครองอยุธยาทั้งสิ้นเป็นระยะเวลาถึง 40 ปีค่ะ พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สยามที่มีความสามารถอีกพระองค์หนึ่ง ทั้งในด้านของการปกครอง การศึกสงคราม ตลอดจนด้านศาสนาและวรรณกรรมค่ะวันนี้แอดมินก็คิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลาแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ฟังกันจนจบ เราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ